เอาพี่ดันไปดันไป ห่างหลังห่างมาเลยมาเลย ไปอีกนิดนึงนิดนึงสวิงไปเลยพี่สวิงไปสวิงไป
ไม่พ้นไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ถอยหลังใหม่ได้ มันไม่มีคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับพี่ชื่ออะไรครับ
นี่ไงพี่บอย
พี่บอยอ่ะพี่บอยครับ อยู่กับเครน50ตัน55ตัน PQ วันนี้มายก เขาเรียกอะไรพี่ตัวนี้ โป๊ะ
โป๊ะ โป๊ะเรือกำจัดวัชพืช
โป๊ะเรือ จะมาลอกผักตบชวาอยู่ตรงนี้นะครับ
อันนู้นสี่ใหญ่พี่อันตะกี้เนี่ย น่ากลัวเลย
ครับ
ลงอยู่หัวคลองเนี่ยคลองเนี่ย
หัวคลองลงอยู่ลงหัวคลอง
ใช่ใช่ ต้นคลอง คลอง ตัวเนี้ยมันเสียเขาพาร์ทหมดแล้วพี่
พาร์ทไปหมดแล้ว
ใช่ผมอะ เพิ่งขึ้น
ครับผม
คนเก่าเขาปลดไงพี่ แล้วผู้ช่วยผมแม่งไปกับเทรลเลอร์อีกคนนึง
<laughs> ไม่มีใครมาช่วยเลย
เทรนคนเดียวเหนื่อยนะพี่
ครับผมใช่ใช่มาวิ่งงานจรนี่โอ้สุดยอดแล้ว ถ้ามีลูกน้องมาสักคนหนึ่ง
พี่ เดี๋ยวลอยแล้วพี่ผลักหัวลงไปเลย
เดี๋ยวมาอยู่เป็นกำลังใจให้พี่บอยครับวันนี้ มุมนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึง
โอ้โหทำไมสลิงมันพันงั้นนะพี่ หมุนนะพี่ปั๊มถ้าอย่างนั้นนะหมุนแน่
พี่
ลองไหม ลองไหม เอาลงใหม่ปะล่ะ
ลงใหม่ลงใหม่ดีกว่าผมว่าแป๊บเดียว
มันหมุนแน่พี่พี่เอาใหม่ดีกว่าแก้ใหม่ดีกว่า
เนี่ยแก้ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยแล้วก็ข้ามไปนู้น แก้ฝั่งนี้พี่
แก้
ตัวนี้ตัวนี้
แค่นี้อันนี้อันเดียว
อ่ะตัวนี้ตัวนี้พี่
ตามพี่บ้านบอกแค่นี้อันเดียว
แก้ตัวนี้แก้ตัวนี้ กี่ตันครับป๋าตัวนี้
ฮะ
กี่ตัน
นะ
ตัวขาข้างเดียวเนี่ย
อยู่ประมาณ8
ประมาณ
ตัน
8ประมาณ8ข้างในมีน้ำไหมครับเนี่ย
ไม่น่ามีนะ
ไม่น่ามี
แต่ไม่รู้ว่ามีเปล่า
ไม่ <laughs> น่ามีป่ะ เลียลงหน่อยพี่เลียลงหน่อย ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเลย <laughs> พันกัน อันตรายไปยกขึ้นมันหมุน ยกติดถนนนะครับก็ จะออกขาได้นิดเดียว แจ่มเลยครับนั่นแหละ <laughs> จากกันเป็นเรื่องธรรมชาติ
เดี๋ยวผมก็ไปแล้ว
พี่บอยรับงานแถวไหนบ้างครับพี่
ครับ
พี่บอยรับงานแถวไหนครับอยู่ประจำแถวไหนหรือว่าทั่วไป
ทั่วไปพี่
อืม
ไอ้พวกอยู่ ผม อยู่กรมชลพี่ไปทั่วไปพี่
ครับอ๋ออยู่กรมชลวิ่งทั่วไป
คืองานของกรมชลอย่างเดียวเลยพี่
อืม เดี๋ยวถามพี่เขาเมื่อกี้บอกประมาณ8 ตัน
ใช่ตัวนี้
ประมาณนะ
ไม่ หนักมาก
แต่ไม่น่าต่ำกว่านี้
ไม่ต่ำ
<laughs> ไม่ต่ำกว่า8 ตันแน่นอน
ผมประมาณ10นะ
ครับ
แกะมาเรื่อง ตกเรือก็ไม่รู้เรื่อง
แต่ขาฝั่งโน้นออกได้นิดเดียว ถ้าถอยเข้ามานี่แจ่มเลย พูดถึงนะ
ผมอยู่ฝั่งนู้นผมบอกว่าผมถอยมา
เออ
ถ้าเป็นโป๊ะดำผมไม่ยกแน่นอนพี่อันนี้เป็นโป๊ะส้ม
ครับ อืม
ตัวเล็กนะพี่
อ๋อตัวเล็กตัวนี้ตัวเล็ก
ใช่ ถ้าโป๊ะดำไม่ยกแน่นอน ร่วงแน่พี่
เดี๋ยว รอดูตอน ยกลงอีกทีหนึ่ง ถึงแล้วครับ ลอยแล้ว เบรดไปเบรดไปพี่เบรดไป เอาพี่ดันไปดันไป
นอนไว้นอนไว้ หนึ่งแค่นี้ก่อนหนึ่งอย่าโทษครับอย่าโทษครับยก ยก
ค่อยๆพี่เบาๆเบาๆเบา หลังว่างหลังห่างหลังห่าง หลังห่างหลังห่างมาเลยมาเลย หลังห่างห่าง ห่างพี่ห่าง
เป็นคนใจพอพี่ถอยยัง
ไปอีกนิดนึงนิดนึงสวิงไปเลยพี่สวิงไปสวิงไป วิ่งเลีย เลียเลยเลียเลย ข้างหลังก็ติดหัวรถ น่าจะโอเคแล้ว เดี๋ยวให้แมคโครเขี่ยวไปอีกทีหนึ่ง <laughs> ไอ้กู
ถ้าเป็นโป๊ดำจบเลยพี่
ลงภารกิจลงไปเรียบร้อย